สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกันคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม หมออ้อยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรักล้วนๆในช่วงเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์ในคลิปนี้ขอให้ท่านรับฟังอย่างมีวิจารณญาณ ความรักคนโสด ท่านจะเจอคนที่มีคู่ครองมาแล้วนะคะแบบฟ้าผ่านะคะ คือแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ และก็ไม่ทันตั้งหลักมาแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนแดนไกล คนต่างถิ่น คนต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษาได้หมดค่ะ แล้วก็ไม่เคยคิดฝันมาก่อน นะคะ ลักษณะการคบหากันก็คือเป็นแบบลับๆไม่เปิดเผยค่ะ เปิดเผยไม่ได้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ต้องระวังไว้ด้วยท่านจะเจอคนรักคู่ครองแบบฟ้าผ่า แบบสายฟ้าแลบแบบไม่ทันตั้งหลักตั้งตัวนะคะ ท่านจะพิจารณาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงรวบรัดตัดตอน สมยอมที่จะไปคบกับเขาหรือว่าสานสัมพันธ์ต้องคิดดูดีๆนะคะ บางครั้งนะคะ ชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเขาเรียกเหมือนผีซ้ำด้ามพลอยนะคะ คือมีความรักอยู่แล้ว แล้วก็เลิกกันไปเรื่อต้องรักกับคนใหม่ กี่ครั้งกี่หนขอให้จำเป็นบทเรียนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นใหม่แต่ละครั้งก็ให้คิดให้มากๆหน่อยนะคะ ยังคงโสดสนิทอยู่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหรอคะ มันก็คงไม่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าโสดมันก็เหงาใช่ไหมคะ แต่ถ้าหากว่ามีคนคุยด้วยมันก็จะได้หายเหงานะคะ เพราะฉะนั้นยังคงโสดสนิทนะคะ แต่โสดสนิทเริ่มต้นความมั่นคงได้ ทีนี้ถ้าหากว่าชาวลัคนาราศีกันต้องการที่จะมีแฟนในช่วงนี้นะคะ หมออ้อยขอบอกค่ะ ให้หยุดความคิดอันนี้ไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่คุณไม่มีนะคะ ให้มีได้ค่ะ แต่คืออย่าเพิ่งไปประเภทที่แบบ 100% เลยนะคะ อย่างไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดว่าเขาจะทำให้เราชอกช้ำระกำใจอีกหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะ ก็คือมุ่งไปที่เรื่องการงานเลยค่ะ การงานการเงินมุ่งไปเรื่องความมั่นคงเลยนะคะ การที่เราได้รับความอิสรภาพจากความเป็นโสดมีเพื่อนฝูงเยอะนี่มันเป็นสิ่งที่ดี happy จริงๆ โดยเฉพาะช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะคะ ใครมารักมาชอบเราไม่เป็นไรเราก็ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็คบไว้อย่างนั้นก่อนนะคะ แต่อย่าเพิ่งที่กระโดดไปที่จะไปสานสัมพันธ์กับเขาประเภท ปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ เดี๋ยวจะชอกช้ำระกำใจหมออ้อยก็ขอเตือนนะคะ ตอนนี้มุ่งไปเรื่องงานนะคะ โฟกัสเรื่องงานให้พบกับการงานการเงินที่มั่นคงก่อนนะคะแล้วก็ คนที่จะเข้ามาหาเรามีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะคะจะเป็นคนที่มีเจ้าของเห็นไหมคะหมออ้อยเตือนแล้วนะคะจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วเข้าใจไหมคะไม่ใช่คนโสดนะคะก็ในที่สุดเราก็จะต้องโดนหลอกอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเลยค่ะทำงานนะคะหัวใจอิสรภาพเลยนะคะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ไม่เหงาค่ะเพื่อนไม่ให้ดอกไม้ก็ซื้อให้ตัวเองไปเลยนะคะสำหรับคนโสดนะคะหมออ้อยขอเตือนนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วระวังเรื่องอารมณ์นะคะอารมณ์ของตัวเองเนี่ยค่ะ จะเกิดปากเสียงทะเลาะกันโดยไม่เป็นเรื่องโดยที่ไม่มีเหตุผลเลยนะคะก็คือต้องถอยกันคนละก้าวนะคะหรือท่านอาจจะเดินทางไปกับคู่ครองในสถานที่ต่างๆนะคะและอาจจะห่างไกลจากคู่ครองก็ได้นะคะดวงชะตาของคน ชาวราศีกันที่มีคู่ครองแล้วนะคะให้ระวังเรื่องอารมณ์จะเป็นเหตุให้ท่านทะเลาะกันได้ค่ะคนมีคู่แล้วนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันเป็น คนที่แบบว่าช่วยเหลือเจือจุนกันนะคะเท่าที่ควรคุยด้วยเหตุผลนะคะเปิดใจกันเลยค่ะความมั่นคงต่างๆจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะหมออ้อยขอแนะนำนะคะให้ไปร่วมบุญสร้างพระประธานในโบสถ์นะคะที่ไหนก็ได้ค่ะและก็พระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะไม่ทราบว่าจะเป็นสายยานนาคราชหรือพญานาคหรือเปล่าชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะที่มาชมการไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะให้ร่วมสร้างพระประธานในโบสถ์ที่ไหนก็ได้และพระพุทธรูปปางนาคปรกนะคะสงสัยปู่จะดลใจมาหรือยังไงอุทิศบุญให้กับเทวดาที่รักษาตัวของท่านและอุทิศบุญให้กับพระพุทธรูปปางนาคปรกด้วยนะคะชาวลัคนาราศีกันนะคะไปทำนะคะ สำหรับวันนี้หมออ้อยก็ขอฝาก12ราศีใน YouTube ช่องของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยดูดวงชะตาฟรี1คำถาม1แชร์ช่วงเวลา 19.00 น. ถึง 20.00 น. 1 ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปค่ะสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรเนื่องในวันแห่งความรักและวันวาเลนไทน์ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านสมหวังในความรักนะคะที่เจอโดนหลอกหรือว่าโดนทำให้เจ็บช้ำใจก็ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะนับแต่นี้ไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆคนจริงใจนะคะอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมแม่หมออ้อยร้องไม่ได้นะคะคลิปถึงหลายคลิปแล้วนะคะเสียงก็เลยแหบแห้งนะคะขอให้ครองคู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดปี 2564 นะคะสวัสดีค่ะ